อ่ะ ยามตุ่มครับมัน มันอยู่พี่มันอยู่พี่ ปลาพี่ ปลาปลาปลา เออ ไปละพี่น้องเอ้ยพี่ สวดสวดสวด เออคือหลังนี้แค่นี้ โอ้ง่าเหล็กง่าเหล็ก ตัวนี้ง่าเหล็ก ง่าเหล็กเขาเสยเว้ย เออในการขึ้น น้องเอ้ย ไปเลย เอ้ย พี่ ในการครับในการขาวจากภาค อ่ะ ขาวจากภาคขาวจากภาค ตัวบ่ใหญ่ปานใด น้องได้อยู่บางเกือบโลหลังนี่ หลังนี่เกือบโล อืม เอ๊ะ ถือข้างในห่วยพี่ตัวนี่ โค้งบ่ถือตัวนี่ อู้พี่ พี่น้องเอ้ยเฮ้ย โอ้มาถือที่ในห่วยพี่ พี่ มาถือที่ห่วยมาถือที่ในห่วย พี่น้อง ปลาเขาห่วยคือว่าตัวนี้ อ่า มาถือในห่วยซะละมืดเว้ย อ่ะ ถืออยู่ในห่วยพี่น้อง ใส่อยู่โขงบ่ถือ อื่นเฮ็ดร่วงดีๆเออพี่น้องเอ้ย พี่ เอ้ย จังเลยว่ะพี่ พี่ เฮ้ย พูดอะ มันคือมืดแท้เนาะ พี่เหยียบอยู่พี่ก็มีพี่น้องโอ้ยมันของเขาบ่ทันหมดอยู่ พูดน่ะ ฮะ พี่ พี่พี่ เขาทันหมดก็มี เออ สิเทให้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย เออ ในการในการคะแนนนี่ อ๋อ มันเห็นตัวบ่ใหญ่ครับ ขั้นตัวใหญ่คือปีกายในการเลยปลาบ่ทันใหญ่ ปลาบ่ทันใหญ่ปลาบ่ทันใหญ่ โอ้ โอเคอยู่ครับคุณนะ พี่น้อง ปลาบ่ทันใหญ่อะ สามสี่โลนี่ล่ะ ยังบ่ทันหมดอยู่ นั่นน่ะพี่น้อง เอ้ย โอ้ย พี่น้อง เบิ่งนี่นะ โอ้ย พูดนะ เครื่องตุ่มพี่น้องเอ้ย อีพูดนะ หยาบหยาบเลยเครื่องตุ่มเลย เอ้ย พี่น้อง พูดนะ โอ้ยเบิ่งเนี่ย เอ้ย ฮะ มันถืออยู่ในห่วยอีดีตัวนี้ โอ้ยมื้ออื่นสิได้เข้าใส่ในห่วยแล้วนี่ ถืออยู่ในห่วยถืออยู่ในห่วย ปลาเขาในห่วยแล้ว อ๋อ เรื่องพี่น้อง พูดนะ อืม โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ อืม ปลามันอยู่ในห่วยตัวนี่ น่าเห็ดใหม่ อันนี้ก็มีคือเก่าพี่น้อง อือ โอ้ปลาใหญ่ตัวนี้ อันนี้ปลาใหญ่เนี่ย อันนี้ปลาใหญ่เนี่ย ปลาเอิญ อันนี้ใหญ่เนี่ยขึ้นมาจังหน่อย ง่าหักสองหลัง ที่เราไปสมง่าแล้วนี่ ง่าหักง่าหัก อุ้ย พี่น้องอะ พ่อการที่มันนี่ สรุปผลครับมึง เห็นบ่ นี่ พี่น้อง ฟังสามโล สามโลสิได้อยู่ดอก อ๋อ โอเคครับ มันหมานคือเก่ามื้อนี้ ใส่ตุ่มมือแรกหลังจาก กักตัวโควิด เอามาใส่ฮะพี่น้อง มันถึงตัวบ่ใหญ่ครับ พูดนะอ่ะ พอได้รุ่นพอได้รุ่นเดี๋ยวมื้ออื่น รุ่นกันอีกครับมื้ออื่น เขาห่วยบ่นี่ปลามอยู่ในห่วย ฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่องมหาบริกิน Channal แล้วก็ มหาบริกินแฟนเพจและ Facebook ถนอมพัฒพินิจครับสำหรับมื้อนี้ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับกับผลงาน อ่ะ โอเค